ไม่ได้มีแค่ลิฟต์ทองคำ เงินมาจากไหนทำไมรวยสวนกระแส หมอริท เดอะสตาร์ รีวิวใช้เงินหนึ่งร้อยล้านเกลี้ยงในหนึ่งวัน เห็นของที่ซื้อทำเอาพูดไม่ออก หมอริท เดอะสตาร์ หรือหมอริท เรืองฤทธิ์ โพสต์คลิปรีวิวใช้เงินหนึ่งร้อยล้านในหนึ่งวัน โดยเจ้าตัวเล่าว่าเริ่มจากเซ็นสัญญาซื้อออฟฟิศสี่ชั้น สามตึกติดกัน มูลค่ารวม สามสิบ ล้าน จากนั้นมาเซ็นสัญญาซื้อบ้านสามชั้น สี่ร้อยสี่สิบ ตารางเมตร รวมทั้งมีลิฟต์ในตัว มูลค่า สามสิบ ล้าน ก่อนจะมาซื้อเครื่องมือแพทย์รุ่นใหม่ล่าสุด สั่งลงทุกสาขาของคลินิก สิบห้า ล้าน จากนั้นเซ็นสัญญาต่อซื้อเครื่องมือแพทย์รวม ห้า เครื่อง สำหรับสาขาในอนาคต ยี่สิบห้า ล้าน โดยหมอริทบอกว่าเงินที่ใช้ส่วนใหญ่เป็นการลงทุนเพื่อรองรับการขยายและการเติบโตของธุรกิจในอนาคต ที่สำคัญได้วางแผนการเงินเป็นอย่างดีแล้ว ทั้งนี้มีทั้งเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนคลับแห่ชมหมอริทกันรัวๆว่าเก่งมากๆ ปังมากๆ บางก็มาขอทำงานด้วยเลยอีกต่างหาก เมื่อปีที่แล้วหมอริทเรืองฤทธิ์หรือริทเดอะสตาร์ก็เพิ่งจะถอยรถเบนซ์ป้ายแดง ราคา สี่จุดสาม ล้านเป็นของขวัญให้ตัวเองไปหมาดๆ ทำเอาแฟนๆ แห่ฮือฮากับความสวยของรถ พร้อมร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่ ล่าสุด ริทเดอะสตาร์โพสต์คลิปวิดีโอใหม่ในช่อง YouTube เผยว่าปีที่แล้วตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ผลประกอบการดีมาก ก็เลยมาดูบ้านใหม่ เพื่อจะใช้ทำเป็นสตูดิโอในการถ่ายงานต่างๆ จะได้ไม่ต้องไปเช่า สำหรับบ้านที่ริทจะไปดูนั้น มีราคาเริ่มต้นที่ เจ็ด ล้าน มีสี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ ซึ่งหมอริทบอกว่าตัวเองอยู่คนเดียว จะใช้ห้องนอนเพียงห้องเดียว ที่เหลือทำสตูดิโอหมด เมื่อสำรวจภายในของบ้านก็พบว่ามีความกว้างขวางน่าอยู่สุดๆ แค่เปิดเข้ามาในห้องรับแขกก็รู้สึกได้ถึงความโปร่งสบาย เพราะประตูกับหน้าต่างเป็นกระจกรอบทิศ ซึ่งหมอริทบอกว่าแบบนี้ดีจะได้ประหยัดไฟ ถ่ายงานตรงนี้ก็ได้แสงธรรมชาติด้วย อีกส่วนหนึ่งที่หมอริทใส่ใจเป็นพิเศษก็คือ ห้องน้ำ ว่านั่งสบายหรือเปล่า เพราะต้องขับถ่ายทุกเช้าเพื่อสุขภาพที่ดี ซึ่งของที่นี่ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ ขนาดกำลังพอดี ส่วนห้องครัวก็มีทั้งครัวด้านในและด้านนอก อำนวยความสะดวกให้สายทำอาหาร นอกจากนี้บริเวณพื้นที่ส่วนกลางของโครงการ ก็ยังถูกใจหมอริทสุดๆ เพราะมีทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำ และพื้นที่คาเฟ่ไว้นั่งทำงานเปลี่ยนบรรยากาศ งานนี้หมอริทเปรยๆไว้ด้วยว่าให้รอติดตามอัปเดตเรื่องบ้านกันต่อไป